สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่18ข้อที่4ถึงข้อที่6นะครับผมให้หัวข้อนี้ว่ามั่นใจท่ามกลางอันตราย คล้ายๆกับพระคัมภีร์ตั้งแต่บทที่17เป็นต้นมานะครับดาวิดเองมีความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาท่ามกลางอันตรายถ้าเราอ่าน ในข้อที่ผ่านมาเราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระศิลาเป็นโล่เป็นป้อมปราการเป็นที่ลี้ภัยและในวันนี้จะพูดถึงในข้อที่4ถึงข้อที่6ก่อนจะพูดในวันนี้อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงให้ข้าพงหลายมีความมั่นใจท่ามกลางอันตรายเสมอ ขอบคุณพระองค์เจ้าข้าหลายไม่ได้ชอบอยู่ในอันตรายแต่ขอพระองค์เจ้าประทานความสงบใจกับข้าหลายท่ามกลางอันตรายดังพระคัมภีร์ในวันนี้อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านนะครับสายมัจจุราชล้อมข้าพระองค์ไว้กระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพระองค์สายใยของแดนผู้ตายพันตัวข้าพระองค์บ่วงมัจจุราชปะทะข้าพระองค์ในยามทุกข์ระทมใจข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้าจากพระวิหารของพระองค์พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้าและเสียงร้องของข้าพเจ้าไปถึงพระกันของพระองค์ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับข้อที่4ข้อที่5ทำให้เราเห็นภาพหายนะที่กำลังมาถึงในท่ามกลางปัญหาเนี่ย3เรื่องด้วยกันแล้วขอบคุณพระเจ้าในภาพแรกนะครับก็คือภาพที่ดาวิดเหมือนกับอยู่ในน้ำและมีสาหร่ายมาพันตัวเขา หมายความว่าเขาดิ้นยังไงก็ไม่หลุดจากสิ่งเหล่านี้ดาวิดกำลังบอกว่าสายมัจจุราชล้อมข้าพระองค์ไว้มันไม่ใช่แค่น้ำครับเมื่อตกมาในน้ำแล้วเขายังโดนไม่รู้อะไรอยู่ข้างใต้ในน้ำ คอยลัดเขาจนไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้เราขอบคุณพระเจ้าวันนี้หลายๆ ครั้งเราเองนั้น พยายามจะหนีพ้นจากปัญหาแต่มันเหมือนกับมันลัดเรายิ่งขึ้นภาพที่2ครับในบทที่18ข้อ4ยังพูดถึงภาพของชาติอ่านในแคทอลิกนะฮะได้บอกว่าเกลียวคลื่นแห่งมัจจุราชห้อมล้อมข้าพเจ้ามันหมายถึงสายน้ำที่เชี่ยวกรากที่เข้ามาอยู่รอบตัวเรา วันนี้ในหลายครั้งทีเดียวที่สายน้ำแห่งความตายหรือสายน้ำแห่งปัญหากำลังท่วมท้นเหนือเรานึกถึงภาพของ เกิดเวลาที่เกิดคลื่นสึนามิเกิดขึ้นหรือภาพของน้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะครับยากจะหลบหนีได้แต่เราขอบคุณพระเจ้าครับ เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าในท่ามกลางปัญหานั้น พระเจ้าก็ทรงช่วยท่ามกลางน้ำที่หลากหลายนึกถึงภาพตอนไหนครับภาพตอนที่โนอาห์อยู่ในเรือ ฝนตกหนักน้ำพุ่งขึ้นมาจากพาดานทุกอย่างนั้น พินาศหมดยกเว้นชีวิตของ โนอาห์ที่ได้ติดตามพระเจ้า นะครับนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่เราชอบร้องกันก็คือพักพิงในพระเจ้านะฮะมันเป็นเรื่องที่จำเป็นกับเราที่เราจะต้องเจอกับปัญหาถ้าไม่เจอปัญหาก็คงไม่ใช่ชีวิตของคนเราแน่นอนอันที่3ก็คือนะฮะก็คือภาพของบ่วงนะฮะบ่วง บ่วงนั้นเอาไว้ทำอะไรครับบ่วงเอาไว้ดักสัตว์ตรงนี้บ่วงมัจจุราชปะทะข้าพระองค์หมายความว่าคำว่าปะทะข้าพระองค์หมายความว่าตอนนี้เขาโยนบ่วงมาใส่ละโดนลัดเรียบร้อยแล้วแต่ขอบคุณพระเจ้าในยามแบบนั้นข้อ6บอกว่าข้าพระองค์ทุกข์ระทมข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์จากไหนครับจากพระวิหารแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ในนิเวศของพระเจ้านั้นพระเยซูก็ทรงสอนในมัทธิวบท21ข้อ13ว่านิเวศเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานดังนั้นเองอย่ามาโบสถ์โดยไม่มีโอกาสอธิษฐานเผื่อเรื่องต่างๆของชีวิตของเราเพราะมันเป็นโอกาสพิเศษจริงอยู่เราอธิษฐานที่บ้านพระเยซูก็อธิษฐานที่บ้านในหลายครั้งหรือตามสวนต่างๆแต่ในนิเวศของพระเจ้าพระองค์ยังทรงเรียกว่านิเวศแห่งการอธิษฐาน แน่นอนครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เป็นโอกาสที่ดีนะครับอย่าไปโบสถ์โดยไม่มีโอกาสอธิษฐานเผื่ออะไรที่สำคัญสำคัญเพราะอะไรครับเพราะที่นั่นเป็นที่ที่รวมใจกันในการอธิษฐาน เอาละครับวันนี้พูด3ภาพด้วยกันท่ามกลางอันตรายภาพแรกเป็นภาพของสาหร่ายที่ดึงเรานะครับเป็นภาพของน้ำที่ทับพัดมาท่วมทับเราและภาพของบ่วงที่กำลังรัดตัวของเราแต่ขอบคุณพระเจ้าไม่ว่ายังไงก็ตามขอให้มีความมั่นใจในความทุกข์ระทมใจพระเจ้าทรงสดับฟัง เสียงของเราอธิษฐานด้วยกันครับพระองค์เจ้าข้าในหลายครั้งที่สาย ใยแห่งมัจจุราช ความทุกข์ที่มันเข้ามามันหนักมากความผิดความบาปหรือปัญหาที่เข้ามาทำให้ข้าหลายไม่สามารถจะดิ้นรนไหวแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญาข้าหลายว่าพระองค์ทรงฟังเมื่อข้าหลายได้ร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความจริงใจขอเมตตาข้าหลายและประทานความสงบใจด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน